สวัสดีครับ มาพบกับ Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล รุ่นท็อปสุดครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์ครับผม ออกรถจัดโอนอยู่ที่ แปดพัน บาทครับ ส่วนค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงครับ ค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ เจ็ดสิบสอง งวด หรือว่า หก ปี หรือจะผ่อน แปดสิบสี่ งวดก็ได้นะฮะ ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีเทาครับ เป็นสีเทาดำ บอดี้บางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก สภาพก็เดิมๆสวยๆเลยครับ รถบอดดีนะครับ เข้าเช็คศูนย์ตลอด ตัวนี้เป็นตัวเครื่องเบนซินพันแปดครับ รุ่นท็อปสุด สเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะฮะ สีสันก็สวยๆใหม่ๆเลยครับ เงากริบไร้ริ้วรอยครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ยางก็ดอกยังเหลือๆครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ สีสันเนียนๆเลยครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ แผงประตูสวยๆ ปุ่มสตาร์ทครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยแอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่นะครับ มีจอ จอ navigator นำทางนะครับ พร้อมกล้องถอย ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมครับ เบาะก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ อ่า ไม่มีขาด ไม่มีแตก เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า คอนโซลหน้าสวยๆนะครับ ดูเป็นแนวสไตล์วัยรุ่นเลยฮะ ไมค์กิฟครับภายใน มีจอ navigator นำทางนะครับ พร้อมกล้องถอยหลัง คันนี้สนใจดูรถได้ที่ถนนราชพฤกษ์นะครับ เขตนนทบุรีครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมตามหน้าโปรไฟล์เพจ Facebook YouTube TikTok ได้เลยครับผม ทางร้านรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ